สวัสดีครับผมฟอร์ดเองผมเป็นกัปตันเรือ โอเค หมดแล้ว โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุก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  ทุกตำบลกันด้วยนะเออช่างมัน วันนี้เราจะทำคลิป ว่า ถ้าเราใช้ฟอร์ด ฟอร์ดเขาจะทนอยู่ได้กี่วงนะฮะ อู้ หนึ่งเพชรเจ๋ง เขาจะอยู่ได้กี่วงนะฮะอันนี้ไม่นี้ไม่ต้องถามอะไรนะบูสแต็กมันบั๊ก เราจะมาดูกันว่าฟอร์ดจะอยู่ได้กี่วงฟอร์ดจะทนฟอร์ดจะทนหมอกได้อยู่ได้กี่ฟอร์ดจะทนหมอกอยู่ได้กี่วง เปลืองตาล่าสังหารมากเลย เผลอกดใช้ เราจะลงตรงที่ ลงตรงริมริมเลยนะ ริมริมเลย ไอ้บ้า คือมีคนลงด้วยเหรอเนี่ยขอลงในน้ำนะ เมื่อกี้หลุด ขอลงในน้ำก่อนนะเพราะว่ามันจะมีคนว่ะ โอเค ลงในน้ำ หวังว่าจะไม่โดนยิงในน้ำแล้วกัน เดี๋ยวผมขอหนี ขอหนีจากตรงนี้ก่อน ออกไปไกลๆเลยนะ ตรงนี้แหละ โอเคเราจะรอกันว่าฟอร์ดจะอยู่ได้กี่วงนะระหว่างนี้ไปหาขนมมากินแป๊บ ผมทำธุระแป๊บ ทำธุระแป๊บพูดอีกที กลับมาแล้ว โอเค ตอนนี้ มันบัก กูสแต็กบัก เออเอาจริงทำไมผมไม่เป็นไม่ไปหมู่บ้านริมน้ำอ่ะ ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะบอกเรื่องมาสคอตผมไปนะฮะ มาสคอตผมมันจะเป็น แบบ หงอคงที่คุณได้เห็นกันมานะฮะ นั่นแหละมาสคอตผม แต่ไม่มีหน้ากากนะฮะ <laughs> ไม่มีหน้ากาก แล้วเขาจะใช้ซอมซอมซอมสันเฉย <gasps> ทอมสันเป็นอาวุธเนี่ย ซึ่งก็วาดในกระดาษไป เดี๋ยวรอโน้ตก่อน โน้ตโน้ตปากกานะ เอาปากกาแล้วโน้ตปากกาไม่รู้แหละ โอเค ถ้ากระซิบเมื่อกี้ได้ยินนะ เอาเป็นว่า จนกว่าผมจะเปลี่ยนโปรไฟล์ช่องใหม่อีกรอบ <laughs> เมื่อไหร่วงจะมา โอเค อีกหนึ่งนาทีนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยอัดมา หรือเปล่านะ เขาให้เราวิ่งเข้าวงนะ โอเค วงแรก วงแรกแล้วนะฮะ นับไปนะฮะ นับ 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 ถ้าผมสรุปไม่ได้ก็ ช่วยนับกันหน่อยนะ แล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์ โอเค วงแรกแล้ว วงแรกแล้ว เอช พี ด้านซ้ายมือนะ ซ้ายล่าง เขาน่าจะ น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ โอเค วงแรก จะอยู่ได้ถึงวงสุดท้ายหรือเปล่านะ เอ่อ นานมากเลย อันนี้ ถ้านานไปคุณก็เพิ่มความเร็วตอนนี้เลยนะฮะ เพิ่มตอนนี้เลยนะ แป๊บนึงนะ อันนี้วันที่แปด โอเค บัก โอเค วงแรกมาแล้วฮะ จะเหลือกี่วง โอ้โห รถเร็วมากเลย ผมว่าอยู่ที่แค่วงเดียวอะ เขาชุบในน้ำไม่ได้นี่หว่า งั้นผมก็จะตายเลยฮะ ขอร้องสักวงหนึ่ง แต่ก็ลดน้อยอยู่นะ อืม ผมว่าไม่ถึงวงหนึ่งอะ แต่ก็เยอะอยู่นะ จำได้ไหมในแอนิเมะ ในในการ์ตูนนะ ในการ์ตูน Free Fire ฟอร์ดเขาทนหมอกนะ โอ้โห โอ้โห ไม่รอดอะ เดี๋ยว ขอ ขอว่ายกลับไปก่อน ขอตายบนบกก็ยังดี ผมว่าไม่ทันว่ะ เฮ้ย เอ้ย จะรอดไหม เฮ้ย อยู่ได้เกือบวงหนึ่งเลยนะ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค สรุปฟอร์ดนะฮะ สามารถอยู่ได้เกือบวงหนึ่งเลยนะ หมายถึงวงแรกนะ คือฟอร์ดอะวงแรกไม่รอดนะ <laughs> วงแรกยังไม่รอดนะ อืม โอเค สรุป ฟอร์ดอะฟอร์ดนะครับ วงแรกอะอยู่ อยู่ได้นาน คืออยู่ เอ่อ ง่ายๆก็ อยู่เกือบ เกือบวงที่สองเลยนะ ใช่ไหม โอเค ขอ ขอจบเพียงเท่า